แนวทางหวยฮานอยงวดวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก่อนอื่นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตาม เพื่อจะได้รับข่าวสารเกี่ยวกับผลหวยและแนวทางหวยอีกนะครับ เลขเจ้าคุณพ่อชุดนำโชคงวดวันที่ สอง เมษายน มีเลขอะไรบ้างมาฟังกันครับ หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ หก สี่ ห้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า รูด หนึ่ง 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 วิ่ง สี่ กับ เก้า นะครับพี่น้องครับผม และมาดูอีกหนึ่งสำนักกันครับพี่น้องครับ เอาไว้เสี่ยงดวงกันครับ เลขนำโชค สอง สี่ และ หก สาม ครับ บนล่างครับผม แปด ห้า หก เก้า เก้า ห้า แปด เจ็ด เจ็ด สี่ เก้า สอง